ไม่ทนเก็บเงียบ พิงกี้สาวิกาเปิดความจริงเรื่องแม่แท้ๆ หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกาได้รับอิสรภาพศาลปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า โดยศาลตีราคาประกัน ห้า ล้านบาท เนื่องจากเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือและดาราสาวให้การปฏิเสธมาโดยตลอด โดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้นและเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา พิงกี้และทนายความได้เดินทางมาศาล พร้อมยื่นคำร้องต่อศาล ขอความกรุณาศาล มีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดง แต่แล้วก็เกิดประเด็น ส่องความคิดเห็นของชาวเน็ต พิงกี้ได้ปลดกำไล อี เอ็ม ทุกคนเห็นตรงกันว่าสรยุทธ์ก็ใส่ยังเห็นมาทำงานได้ นี่คือทำผิดก็ต้องใส่ใช่หรือเปล่า นักโทษการเมืองยังใส่ นี่คดีร้ายแรงนะฉ้อโกงนะเนี่ย คนธรรมดามันจะเอาออกง่ายขนาดนี้ไหม อันนี้พูดถึงความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย กระทบงานก็เป็นหน้าที่ของผู้กำกับ ถ้าเดือดร้อนว่าไม่สะดวก ลำบากคนตัดต่อ ก็ต้องยอมรับสภาพที่เลือกนักแสดงคนนี้ ก็มีคดีอยู่จะให้ทำยังไง จะไม่จ้างงาน เพราะถ่ายทำไม่ได้ มันก็คือเรื่องของพิงกี้หรือเปล่า มันไม่ควรมีสองมาตรฐานหรือเปล่าครับ ด้วยความเคารพความเป็นกลาง ความเสมอภาคและเท่าเทียมคืออะไร ดารามันก็คนเหมือนกันนะ เป็นนักแสดงที่เฉามาตลอด ทั้งผิดศีลธรรม ยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีลูกมีภรรยาแล้ว ล่าสุดก็ทำผิดกฎหมายฉ้อโกงคนอื่น ยังสมควรได้รับการสนับสนุนอีกหรอ ถามจริงๆ ถ้าเป็นประเทศจีนหรือเกาหลี โดนแบนไปตลอดชีวิตแน่นอน งงเหมือนกันนะคะ จริงๆถ่ายละครถ่ายหนัง ก็ไม่เห็นต้องเห็นข้อเท้าก็ได้นี่ว่าแต่ว่าคดีใหญ่แบบนี้ ผู้จัดไหนจะกล้าจ้างคะ ช่องใหญ่ๆคิดว่าอย่าหวังเลย คนทำผิดก็ยังมีงานรองรับ ได้งานได้เงิน ส่วนคนโดนโกงชีวิตเขาแทบไม่เหลืออะไรเลย เงินที่หามาทั้งชีวิตก็ไม่ได้คืน ทำไมเราต้องให้กำลังใจคนทำผิด เหยื่อน่าสงสารกว่ามากนะ แค่พิงกี้ได้ปลดกำไล อี เอ็ม ก็ได้อภิสิทธิ์มากกว่านักโทษคนอื่นมากแล้ว คนที่น่าสงสารที่สุดคือผู้เสียหาย ที่ทุกวันนี้ยังทำงานใช้หนี้อยู่เลย แล้วเรื่องคดีพิงกี้ อีกอย่างทำไมคดีฉ้อโกง ยังทำงานในวงการบันเทิงได้อยู่ หรือว่าเรื่องการฉ้อโกงประชาชนเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้หรอโดยในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พิงกี้ปรากฏตัวในลุคผมสั้นสีบลอนด์ทอง ร่วมบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องกุมาร เจ้าตัวยิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชน และร่วมพิธีด้วยความสงบนิ่ง ซึ่งเป็นการออกสื่อและกลับมารับงานครั้งแรกของเธอนั่นเอง พิงกี้ยืนยันคุณแม่ไม่ได้เล่นการพนัน เรื่องบ้านขายไปนานแล้ว และในเรื่องของคดีตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานพยานข้อมูล เพื่อขอปล่อยตัวคุณแม่ชั่วคราว เรียกได้ว่าออกสื่อครั้งนี้เธอเคลียร์ทุกประเด็น